อ่ะสำหรับคนที่กำลังมองหาเห็ดนะผมหรือว่า creature ตัวที่เพื่อนๆกำลังตามหาเนี่ยก็สามารถเข้าไปซื้อได้ที่เพจของผมนะครับหรือเข้าไปที่ Pxlz นะผม Dragon Shop X นะเพื่อนๆนี่นะครับผมแล้วจะมี creature หรือว่าเห็ดนะให้เพื่อนๆเลือกซื้อมากมายเลยนะครับ
เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Roblox กันด้วยนะครับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับเรามาอยู่กันในคอนเทนต์ของเกม Creature of Sonaria กันอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับเพื่อนๆสำหรับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับเราจะมาส่องนะครับหรือว่าทำการ spoil การอัปเดตนะครับเพื่อนๆครั้งถัดไปของเกม Creature of Sonaria กันนั่นเองนะครับว่าในการอัปเดตครั้งถัดไปเนี่ยนะครับจะมีอีเวนต์ใหม่ๆนะครับหรือว่าในกิจกรรมวาเลนไทน์นี้เนี่ยนะครับจะมีของรางวัลนะครับรวมไปถึงตัวละครใหม่ในสัปดาห์นี้เนี่ยมีตัวอะไรกันบ้างนั่นเองนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเรามาดูรายละเอียดนะครับเพื่อนๆในการอัปเดตครั้งถัดไปกันนั่นเองนะครับเพื่อนๆแต่ว่าก่อนไปรับชมคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็รบกวนเพื่อนๆนะครับกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องของผมด้วยนะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็เป็นการสนับสนุนผมด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็ฝากช่องทางการติดตามทาง TikTok ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เล่น TikTok อยู่แล้วเนี่ยนะครับก็สามารถเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับในช่องของผมได้นะครับเพื่อนๆยังไงก็ฝากกดติดตามกันได้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดหัวใจกันได้ด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจนะครับเพื่อนๆในการลงคลิปต่อไปนั่นเองนะครับโอเคแล้วถ้าพร้อมแล้วเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะรายละเอียดในการอัปเดตครั้งถัดไปนะของเกม Creature of Sonaria กันเลยดีกว่าครับอ่ะสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับเพื่อนๆผมก็จะมานะครับ spoil การอัปเดตนะครับหรือว่าจะพาไปส่องนะครับรายละเอียดในการอัปเดตครั้งถัดไปของเกม Creature of Sonaria กันนั่นเองนะครับเพื่อนๆเรามาดูกันนะว่าในสัปดาห์ต่อไปเนี่ยนะครับหรือว่าวันเสาร์ที่จะถึงนี้เนี่ยนะครับมีตัวละครใหม่ๆนะครับเพื่อนๆรวมไปถึงในกิจกรรมวาเลนไทน์นะครับใน part ที่สองหรือว่าในสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับจะมีอีเวนต์นะครับรวมไปถึงตัวละครใหม่เนี่ยให้เราเนี่ยนะครับเพื่อนๆสามารถจะแลกซื้อตัวอะไรได้บ้างนั่นเองนะครับโดยรายละเอียดในการอัปเดตครั้งถัดไปนี้เนี่ยนะครับผมจะแบ่งเป็นหัวข้อทีละหัวข้อแล้วกันนะครับเพื่อนๆเรามาดูกันที่หัวข้อนะครับของกิจกรรมวาเลนไทน์กันก่อนเลยแล้วกันนะครับโดยสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับหรือว่าวันเสาร์นี้เนี่ยนะครับที่จะทำการอัปเดตครั้งถัดไปเนี่ยนะครับก็จะเป็นการอัปเดตนะครับของกิจกรรมวาเลนไทน์นะครับใน part ที่สองหรือว่าสัปดาห์ที่สองแล้วนั่นเองนะครับโดยสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับก็จะมีมินิเกมนะครับหรือว่าอีเวนต์เนี่ยนะครับให้เราทำเนี่ยนะครับเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งอีเวนต์นั่นเองนะครับโดยเจ้ามินิเกมอันนี้เนี่ยนะครับทางผู้พัฒนาเขายังไม่ได้เปิดเผยออกมานะว่าเป็นมินิเกมหรือว่าเป็นกิจกรรมนะครับที่ให้เราเนี่ยนะครับต้องทำอะไรบ้างนั่นเองนะครับแต่ว่านะครับเจ้ามินิเกมอันนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะไปทำมินิเกมตัวนี้เพื่อที่จะฟาร์มเจ้าตัวดอกกุหลาบนะครับเพื่อนๆเพื่อนำไปแลกของรางวัลเพิ่มเติมได้อีกนั่นเองนะครับซึ่งนอกเหนือจากมินิเกมนะครับเพื่อนๆที่จะทำการอัปเดตเข้ามาในสัปดาห์นี้แล้วเนี่ยนะครับยังมี plushie นะครับหรือว่าตุ๊กตานะครับเสริมสถานะตัวใหม่เพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งตัวด้วยนั่นเองนะครับโดยเจ้าตุ๊กตาตัวใหม่หรือว่าเจ้า plushie ตัวใหม่อันนี้เนี่ยนะครับจะมีชื่อว่าเจ้า Rose Vine นั่นเองนะฮะโดยเจ้า Rose Vine นี้เนี่ยนะครับหรือว่าเจ้าหนามดอกกุหลาบอันนี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆจะเป็นตุ๊กตานะครับที่มีหน้าที่นะครับในการเพิ่ม buff นะครับให้กับตัวละครที่สวมใส่นั่นเองนะครับโดยตัวละครหรือว่า creature ของเราเนี่ยนะครับที่ทำการสวมใส่เจ้า Rose Vine เข้าไปแล้วเนี่ยนะครับเพื่อนๆจะได้รับ buff นะครับที่มีชื่อว่า Healing Hunter นั่นเองนะครับโดยเจ้าความสามารถ Healing Hunter นะครับหรือว่า buff Healing Hunter อันนี้เนี่ยนะครับมันจะเป็น buff หรือว่าความสามารถนะครับประเภท Active Ability นั่นเองนะครับ ซึ่งหลังจากที่เราทำการกดใช้แล้วเนี่ยนะครับเพื่อนๆเราจะสามารถที่จะโจมตี creature ตัวอื่นนะครับเพื่อเป็นการ heal ค่า เอช พี หรือว่า heal เลือดของ creature ตัวนั้นๆได้นั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นความสามารถนะครับหรือว่าเป็น plushie หรือว่าเป็นตุ๊กตาเสริมสถานะที่ค่อนข้างที่จะโกงมากๆเลยนั่นเองนะครับแต่ว่าผมไม่รู้ว่าเจ้า Rose Wine นี้เนี่ยนะครับมันมีเงื่อนไขในการใช้นะครับแตกต่างจากความสามารถ Active Ability ของ creature แบบปกติหรือเปล่านั่นเองนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวยังไงเนี่ยเรามารอดูกันนะครับเพื่อนๆหลังจากที่ทางเกมเนี่ยทำการอัปเดตเข้ามาแล้วอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับเพื่อนๆว่าเจ้า Rose Wine อันนี้เนี่ยนะครับมันมีเงื่อนไขนะครับเพื่อนๆรวมไปถึงความสามารถของมันเนี่ยนะครับจะถูกแก้ไขหรือว่าปรับปรุงอย่างไรบ้างนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันภายหลังที่ทางเกมเนี่ยนะครับทำการอัปเดตแล้วกันนะครับและนี่ก็จะเป็นในส่วนของกิจกรรมนะครับเพื่อนๆวาเลนไทน์ใน part ที่สองนะครับแล้วก็ในส่วนของเจ้าตัว plushie หรือว่าตุ๊กตาเสริมสถานะตัวใหม่นะครับที่จะถูกเพิ่มเข้ามาในสัปดาห์นี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆและในส่วนถัดไปนะครับเพื่อนๆก็จะเป็นในส่วนของ palette ใหม่นั่นเองนะครับหรือว่าเซตสีใหม่นั่นเองนะครับที่จะถูกเพิ่มเข้ามาในกิจกรรมวาเลนไทน์นี้นั่นเองนะครับโดยเซตสีอันนี้เนี่ยนะครับถูกตั้งขึ้นมานะครับหรือว่าถูกสร้างขึ้นมาให้อยู่ในธีม Valentine Exclusive Palette นั่นเองนะครับหรือว่าจานสีนะครับหรือว่าเซตสีนะครับเพื่อนๆที่เป็นแบบ Exclusive หรือว่าเฉพาะนะครับในกิจกรรมวาเลนไทน์เท่านั้นนะครับเพื่อนๆซึ่งหลังจากที่ทางกิจกรรมวาเลนไทน์เนี่ยนะครับได้ทำการจบลงแล้วเนี่ยนะครับเจ้าตัวเซตสีนี้เนี่ยก็จะไม่สามารถที่จะหาได้อีกต่อไปแล้วนั่นเองนะครับโดยเจ้า palette หรือว่าเซตสีที่จะอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับในสัปดาห์นี้เนี่ยจะมีชื่อว่า Honey Eye นั่นเองนะครับหรือว่าตาของน้ำผึ้งนั่นเองนะครับโดยเจ้าตัว Honey Eye Palette อันนี้เนี่ยนะครับจะเป็นเซตสีนะครับที่จะเป็นธีมแนวน้ำผึ้งนะครับหรือว่าเป็นสีของผึ้งนั่นเองนะครับซึ่งเพื่อนๆก็สามารถที่จะนำเจ้าตัว palette หรือว่าเซตสีอันนี้เนี่ยนะครับไปตกแต่งตัวละครของเพื่อนๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวไหนก็ได้ให้นะครับเป็นธีมของสีน้ำผึ้งนะครับหรือว่าเป็นสีผึ้งได้เลยนั่นเองนะครับโดยในเซตสีเนี่ยก็จะมีเป็นสีดำสีเหลืองสีขาวสีแดงอะไรสีส้มประมาณนี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆก็จะเป็นสีที่ค่อนข้างที่จะสว่างแล้วก็สดใสสักนิดหนึ่งนะโดยส่วนตัวเนี่ยนะครับผมคิดว่าเจ้าตัว palette ใหม่อันนี้เนี่ยนะครับสีสันค่อนข้างที่จะสวยงามแล้วก็ค่อนข้างที่จะน่าเก็บสะสมมากๆเลยนั่นเองนะครับซึ่งหากเพื่อนๆสนใจเนี่ยก็สามารถที่จะฟาร์มนะครับเจ้าตัวดอกกุหลาบเนี่ยนะครับในกิจกรรมวาเลนไทน์แล้วก็สามารถที่จะนำไปแลกเจ้าตัว palette นะครับที่มีชื่อว่า Honey Eye อันใหม่อันนี้ได้เลยทันทีนั่นเองนะครับซึ่งหากเพื่อนๆสนใจเนี่ยสามารถที่จะฟาร์มดอกกุหลาบรอเอาไว้ได้เลยนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ palette นะครับหรือว่าเซตสีใหม่ที่จะอัปเดตเข้ามาในสัปดาห์นี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆแล้วก็ในส่วนสุดท้ายเนี่ยนะครับอันนี้เนี่ยเป็นไฮไลท์ของอัปเดตประจำสัปดาห์นี้เลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆโดยนะครับในส่วนนี้เนี่ยนะครับจะเป็นในส่วนของตัวละครใหม่นั่นเองนะครับเพื่อนๆโดยในสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับจะมีตัวละครใหม่ที่จะถูกเพิ่มเข้ามาในสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับด้วยกันถึงสองตัวนั่นเองนะครับโดยตัวแรกเนี่ยนะครับจะมีชื่อว่า Corsarlett นั่นเองนะครับโดยเจ้า Corsarlett นี้เนี่ยนะครับจะเป็น creature นะครับที่ได้รับการขนานนามว่าเป็น Graceful as the Ocean Wave นั่นเองนะครับหรือว่าความสวยงามของคลื่นทะเลนั่นเองนะครับโดยเจ้า Corsarlett เนี่ยนะครับก็จะเป็น creature นะครับที่เรามองเผินๆแล้วเนี่ยนะครับก็จะเป็น creature ที่มีรูปร่างหน้าตาเนี่ยเป็นนกนั่นเองนะครับเพื่อนๆโดยอวัยวะต่างๆของเจ้า Corsarlett หรือว่าธีมสีต่างๆของเจ้า Corsarlett เนี่ยนะครับเพื่อนๆจะเป็นธีมสีที่คล้ายๆกับคลื่นทะเลนะครับริมชายหาดอะไรทำนองนี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆโดยลวดลายของเจ้า Corsarlett เนี่ยนะครับก็จะเป็นลวดลายแบบงุนงงงงนิดหนึ่งนะครับเพื่อนๆซึ่งนะครับทางผู้พัฒนาเนี่ยนะครับเขาได้ทำการเพิ่มลวดลายของเจ้า Corsarlett เนี่ยนะครับให้ดูเหมือนกับคลื่นทะเลนะครับที่อยู่ริมชายฝั่งหรือว่าริมชายหาดนั่นเองนะครับโดยเจ้า Corsarlett เนี่ยนะครับเพื่อนๆจะเป็น creature นะครับที่อัปเดตเข้ามาในร้านค้า Artifact นั่นเองนะครับหรือว่าร้านค้าที่มีแต่ creature นะครับที่มีตัวละครแพงๆทุกตัวเลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็น่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนั่นเองนะครับซึ่งเพื่อนๆเนี่ยนะครับที่มีเจ้าตัว Water Artifact หรือว่า Sea Artifact อยู่แล้วเนี่ยนะครับที่ใช้กับเจ้า Magnacetus นะครับหรือว่าจะเป็นโอลาทัวเนี่ยนะครับหากเพื่อนๆมีเจ้าตัว Water Artifact อันนี้อยู่แล้วเนี่ยนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะนำไปใช้ในการลดราคาของเจ้า Corsarlett ได้ด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับนั้นๆเนี่ยนะครับหากเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบเจ้า Corsarlett เนี่ยนะครับก็สามารถที่จะไปฟาร์มนะครับเจ้าตัว Water Artifact อันนี้เนี่ยนะครับเพื่อที่จะนำมาลดราคาของเจ้า Corsarlett ในวันเสาร์ได้เลยนั่นเองนะครับสามารถที่จะไปฟาร์มรอกันเอาไว้ได้เลยนะครับเพื่อนๆซึ่งเจ้า Corsarlett อันนี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆก็จัดได้ว่าอยู่ใน creature นะครับประเภท glider หรือว่าตัวร่อนนั่นเองนะครับซึ่งถ้าให้ผมเดาเนี่ยนะครับเจ้า Corsarlett เนี่ยน่าจะเป็น creature ที่สามารถที่จะร่อนไปบนท้องฟ้าได้ แล้วก็สามารถที่จะใช้ชีวิตอยู่ใต้น้ำได้ด้วยนั่นเองนะครับอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะแต่ผมคิดว่าจากรูปร่างของมันแล้วเนี่ยนะครับเพื่อนๆน่าจะเป็น creature ที่ใช้ชีวิตอยู่บนฟ้าแล้วก็อาศัยอยู่ใต้น้ำได้ด้วยนั่นเองนะครับยังไงก็เดี๋ยวเรารอติดตามกันอีกทีนึงแล้วกันนะว่าเจ้า Corsarlett เนี่ยนะครับจะมี gameplay เป็นยังไงนั่นเองนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยนะครับเรามารีวิวกันนั่นเองนะครับและอีกตัวหนึ่งเนี่ยนะครับเพื่อนๆตัวนี้เนี่ยนะครับเป็นแบบที่ฮือฮานะครับเพื่อนๆหรือว่าเป็นที่กำลังสนใจนะครับของผู้เล่นหลายๆคนอย่างมากเลยนะโดยเจ้า creature ตัวนี้เนี่ยนะครับเรียกได้ว่าเป็นเรือธงนะครับหรือว่าไฮไลท์ของอัปเดตประจำสัปดาห์นี้เลยนะแล้วรวมไปถึงเป็นไฮไลท์นะครับของกิจกรรมวาเลนไทน์นะครับประจำปี สองพันยี่สิบสี่ เลยก็ว่าได้นะครับโดยเจ้า creature ตัวนี้เนี่ยนะครับมีชื่อว่าเจ้า Oxytalis นั่นเองนะครับโดยเจ้า Oxytalis เนี่ยนะครับจะเป็นตัวละครใหม่นะครับเพื่อนๆประจำสัปดาห์นี้นะครับซึ่งเจ้า Oxytalis เนี่ยนะครับเรียกได้ว่าเป็นที่ฮือฮานะครับหรือว่าเป็นที่สนใจนะครับของผู้เล่นหรือว่าเพื่อนๆหลายๆคนเลยนั่นเองนะครับโดยเจ้า Oxytalis เนี่ยนะครับจะเป็นตัวละครใหม่ประจำสัปดาห์นี้รวมไปถึงเป็นตัวละครใหม่นะครับของกิจกรรมวาเลนไทน์ด้วยนั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งเจ้า Oxytalis เนี่ยนะครับก็สามารถที่จะได้รับนะครับจากการทำมินิเกมหรือว่าทำอีเวนต์นะครับจากกิจกรรมวาเลนไทน์ได้นั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งอันนี้ผมยังไม่ confirm นะว่าเจ้า Oxytalis เนี่ยนะครับจะสามารถที่จะใช้เจ้าตัวดอกกุหลาบเนี่ยนะครับในการแลกซื้อได้ด้วยหรือเปล่านะครับหรือว่าอาจจะให้เพื่อนๆเนี่ยนะครับทำกิจกรรมเพื่อรับเจ้า Oxytalis ได้เท่านั้นเดี๋ยวยังไงต้องรอดูทางผู้พัฒนาหรือว่าทางทีมงานเขาประกาศกันออกมาอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับเพื่อนๆซึ่งเจ้า Oxytalis เนี่ยนะครับเรียกได้ว่าเป็น creature นะครับที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นความเจ็บปวดนะครับเพื่อนๆแห่งวันวาเลนไทน์นั่นเองนะครับก็จะมีรูปร่างหน้าตานะครับที่ค่อนข้างที่จะดูดุร้ายแล้วก็ดูน่ากลัวสักนิดหนึ่งนะถ้าไม่บอกว่าอัปเดตเข้ามาในกิจกรรมวาเลนไทน์เนี่ยนะครับใครๆก็ต้องคิดว่ามันเนี่ยนะครับน่าจะเป็น creature ที่อยู่ในกิจกรรมฮาโลวีนอย่างแน่นอนนะเพราะว่ารูปร่างหน้าตาแบบนี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆไม่ค่อยเหมาะที่จะอยู่ในกิจกรรมวาเลนไทน์สักเท่าไหร่เลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆอ่ะซึ่งเจ้า Oxytalis เนี่ยนะครับเพื่อนๆจะเป็น creature ที่อัปเดตเข้ามานะครับอยู่ใน tier ห้านะครับหรือว่ามีขนาดตัวนะครับอยู่ในระดับ Enormous นั่นเองนะครับหรือว่าระดับยักษ์ใหญ่เลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆโดยเจ้า Oxytalis เนี่ยนะครับถ้านำไปเปรียบเทียบขนาดตัวแล้วเนี่ยนะครับกับเจ้า Cavularis หรือว่าเจ้าปูยักษ์เนี่ยนะครับที่เพื่อนๆหลายๆคนน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วเนี่ยนะครับเจ้า Oxytalis เนี่ยนะครับมีขนาดตัวเนี่ยหรือว่าความสูงเนี่ยนะครับเพื่อนๆที่สูงกว่านะครับเจ้า Cavularis อีกนะครับเพื่อนๆแต่ว่าความกว้างของตัวเนี่ยนะครับอาจจะไม่เท่าเจ้า Cavularis นะแต่ว่าถ้าเทียบความยาวจากด้านหน้าไปสู่ด้านหลังแล้วเนี่ยนะครับเรียกได้ว่าขนาดตัวเนี่ยเทียบเท่ากับเจ้า Cavularis เลยนั่นเองนะครับหมายความว่าเราก็พอจะเดาขนาดของมันได้แล้วใช่ไหมครับเพื่อนๆว่าขนาดของเจ้า Oxytalis เนี่ยมันจะใหญ่โตหรือว่ามหึมาแค่ไหนนั่นเองนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวในพรุ่งนี้เนี่ยนะครับเรามาดูกันอีกทีหนึ่งนะเดี๋ยวผมจะทำการรีวิวเจ้า Oxytalis เนี่ยนะครับเป็นตัวแรกเลยแล้วกันนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูกันด้วยนะว่า gameplay นะครับรวมไปถึงความสามารถของเจ้า Oxytalis เนี่ยนะครับเพื่อนๆจะโหดแล้วก็ดุร้ายนะครับเหมือนกับหน้าตาของมันหรือเปล่านั่นเองนะครับซึ่งในขณะนี้เนี่ยนะครับทางเรื่อง status ของเจ้า Oxytalis เนี่ยทางผู้พัฒนาเขายังไม่ได้ทำการประกาศออกมานะดังนั้นเนี่ยผมก็เลยเดาไม่ถูกเลยนะว่าเจ้า Oxytalis เนี่ยนะครับมันจะออกมาแนวไหนนะแต่ถ้าให้เดาเนี่ยนะครับจากรูปร่างหน้าตาหรือว่าลักษณะโดยรวมของเจ้า Oxytalis แล้วเนี่ยนะครับน่าจะเป็น creature นะครับที่เน้นค่า เอช พี แล้วก็พลังโจมตีเป็นหลักอย่างแน่นอนนะครับเรียกได้ว่าเจ้า Oxytalis เนี่ยนะครับน่าจะเป็น creature ที่มีพลังโจมตีเนี่ยค่อนข้างสูงอย่างแน่นอนเลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวในวันเสาร์ที่จะถึงนี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามารีวิวกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะว่าเจ้า Oxytalis เนี่ยนะครับจะออกมาเป็นแนวไหนนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็จะประมาณนี้นั่นเองนะครับสำหรับการอัปเดตนะครับประจำสัปดาห์นี้หรือว่าวันเสาร์ที่จะถึงนี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวยังไงเนี่ยวันเสาร์หลังจากที่ทางเกมอัปเดตแล้วเรามาดูรายละเอียดต่างๆกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับเพื่อนๆสำหรับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมก็มาแจ้งข่าวสารให้เพื่อนๆเนี่ยนะครับเตรียมพร้อมกันก่อนละกันนะครับเพื่อนๆเพื่อที่จะได้เตรียมของนะครับหรือว่าฟาร์มของเอาไว้รอในการอัปเดตครั้งถัดไปนั่นเองนะครับเพื่อนๆหากคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับหรือว่าหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะครับแล้วก็ฝากร้านไว้ท้ายคลิปนิดหนึ่งนะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจ creature สายพันธุ์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น creature exclusive หรือว่า creature ในกิจกรรมต่างๆเนี่ยนะครับก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้นะที่เพจ Pxlz Dragon Shop X นั่นเองนะครับทางเราเนี่ยมี creature มากกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ สายพันธุ์นะครับให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปเลือกซื้อกันได้อย่างสบายใจเลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆแล้วก็ยังมีเห็ดที่เป็นค่าเงินในเกมเนี่ยให้เพื่อนๆสามารถที่จะซื้อแล้วก็นำไปจับจ่ายใช้สอยภายในเกมได้ด้วยนั่นเองนะครับหากเพื่อนๆคนไหนสนใจก็สามารถแชทเข้าไปนะครับเพื่อนๆที่เพจได้เลยนะครับลิงก์ก็จะอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นั่นเองนะครับและสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับเพื่อนๆเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ